ทุกคืน ชายชราคนนั้นจะนั่งอยู่บนม้านั่งตัวเดิม ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางเดิน เราเห็นเขามาเป็นเดือนๆ ไม่เคยขยับ ไม่เคยหันมองใคร แค่นั่งนิ่งๆ ราวกับถูกตรึงไว้ตรงนั้น จนคืนหนึ่งเราอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปใกล้ขึ้น อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงนั่งอยู่แบบนั้นทุกวัน ยิ่งเดินเข้าไป อากาศรอบตัวก็ยิ่งเย็นยะเยือกแปลกๆ ขนลุกซู่ไปทั้งตัวโดยไม่มีสาเหตุ พอประจันหน้า เราเห็นดวงตาเขาว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิต ไม่สะท้อนแสงไฟอะไรเลยแม้แต่น้อย เสื้อผ้าที่ใส่ก็เก่าซีดขาดวิ่น เหมือนผ่านกาลเวลามานานแสนนาน ทั้งที่เมื่อวานยังดูดีอยู่เลย จู่ๆ เขาก็ค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ พร้อมรอยยิ้มจางๆ ที่มุมปาก เราสั่นเทาไปทั้งตัว รีบวิ่งหนีไม่คิดชีวิต หลังจากนั้นเราก็ไม่กล้าเดินผ่านทางนั้นอีกเลย แม้จะยังรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง